นะครับมาดูกันครับในเกมที่2ครับ KFC Talon กับ Bacon Time นี่คือเกมที่เดิมพันสูงที่สุดในสโมสรทั้งสองทีม ความผิดพลาดเล็กน้อยครับทำให้เขาต้องกลับบ้านทันที ไม่สิเรียกว่าไม่กลับบ้านกลับบ้านแหละนะครับเพราะเขาอยู่ที่ไทยอยู่แล้วนะครับ
ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยถ้าเขาแพ้นะครับเงินหาย2 ล้านนะ
โอ้ยเหมือนนั่นแหละที่บอกแหละเหมือนคุณทำกระเป๋าตังค์หายแล้วในนั้นมีบัตรในแบงก์มี2 ล้านอ่ะไม่ก็มีตังค์อยู่ในกระเป๋า2
โอ้
ล้านไปเลยครับ
ว้าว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 
ว้าวนะครับ
4 นาที first blood
เป๊ะ ส่วนใหญ่จะเป๊ะเลยครับถ้าคุณอยากจะหาการปะทะนะครับถ้าคุณดู RV คุณดูเลขนาฬิกาไว้นะครับ
มันเป็นสิ่งที่เราเจอกันบ่อยๆ ไม่ใช่ว่าเราเก่งหรืออะไรนะเราดูแล้วสถิติตรงเนี้ยมันเจอกันเยอะ
มันช่วยเราได้แล้วงัดมาตรงนี้ครับเสิร์ฟมาหาครับ Erez แต่ว่ามี Leap of Vitality นะครับแล้วโอ้ stun โดนกับ Flying Spear ใส่ทางตัวของบัวคลิปเบรกเกอร์เข้าไปครับโอ้โหโดดเข้าไปชุดใหญ่เจ็บมากมียูเอมาต่ออีก แล้วตรงนี้ไอปอดโปหลบครับผมแล้วเต่าเอ็กเลือด low นะครับเอาตายได้นะ stack บอลไม้ขึ้นแล้วนะครับแล้วฮัลโหลกล้องฮัลโหลฮัลโหล
ขวาขวาดิขวา คาเมล่าฮัลโหล
ข้างล่างฮัลโหลแคมิล่า bro
โอ้ยเกือบล่วงครับเต่าเอ็ก
beautiful beautiful เฮ้ยนาคอนนาคอนสิจะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋เจอเต่าเอ็กนะเต่าเอ็กต้องออกก่อนครับแล้วหันไปเจอคิวเซนแล้วโดนเก็บเลยครับ first blood อยู่ตรงกับ KFC Talon หมูผี
เป็นการเลือกตัวที่ถูกต้องเลยฮะเพราะการจะไปเก็บตัวเลือดน้อยโดยที่ตัวทำจังหวะยังอยู่อุ้ย
ครับผม
ใช่ครับ
ภาคตามเกมเฉยๆนะครับ
โอเคโอเค
ข้างบนครับข้างบนครับฮัลโหลกล้องมานี่สั่งได้ด้วยเอาฟิกมานะครับแล้วตามต่อกันด้วยความเป็นนาครอสครับเสียมาฟรอสไปโดน knock up มาจากทางตัวของนาครอสไปเรียบร้อยครับด้านหลังมีคนมาต่อครับเต่าเอ็กซ์เซนกับหมูหวานครับเข้ามาในจังหวะนี้ดิฟเซนคลิปเบรกก็ทันเวลาแล้วลงมา skill หนึ่งจังหวะแล้วครับดิฟเซนลงไปเจ็บมากครับดิฟเซนโดนเก็บไปหมูพีต้องรีบออกกันแล้วหมูหวานสไลด์ตัวหลบให้ไปยิงไอ้บอลแต่กดแข็งเข้ามาในจังหวะนี้เต่าเอ็กซ์ยังมีเลือดอยู่นิดเดียวมีคนอ้อมหลังมีคนอ้อมหลังมีคนอ้อมหลังอยู่ครับคือเอามันพีครับยังไม่มีคนรู้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับแต่รอดูขากลับเจอแล้วก็เข้าไปโดนใส่ตัวของนาครอสครับผมไฟสเปียร์ไม่โดนกดแข็งมากดย้อนหน้าใส่ครับเปิดมาช้อนหน้าแกงด้านขวาคิเซนโดนเก็บไปด้วย ATNC แล้วไฟดีครับคนที่ take control ครับควบคุมได้คือ KFC Talon
แต่ก็น่าจะเสียป้อมบนไป
ครับโอ้โหเสียด้านบนไปครับด้านล่างทำต่อแล้วมีดัสเลเยอร์ด้วยครับตอนนี้มาร์กี้โดนหนักมากครับรับศึก3ทางครับคิมเซกันจะมาอยู่ตรงนี้ตามมาแต่สไลด์ออกไปครับเอเลสครับโดดออกไปครับยกไม่ได้ครับเสียทั้งมาร์กี้เสียทั้ง tower ครับความได้เปรียบตรงนี้ของ KFC Talon ได้ไปก็จริงแต่ด้านบนครับทางมันก็ทำได้ tower เหมือนกันครับหลังเล่นพอกันนิดแล้วยกเข้ามาเซตไปไม่รู้จะเซตนานไปหรือเปล่าเอเลสมาก่อนครับไอปอดโปกำลังจะมาดิว่าจะเป็นแต่ว่านั่นเป็นทาจีครับไม่ง่ายนักเอาพี่เข้าไปโซนให้เจอไอปอดโปครับผมรีบออกไปก่อนด้านซ้ายรอดไปด้านขวาตายไหมอย่างนี้มังกร player คนที่6ครับเหลือจะเชื่อนะครับแล้วมาต่อยังไงโดดเข้ามาเอาพียังหนาอยู่ขอตีดูเลือดหน่อยแต่ว่าโดนมาเดอะฮันเตอร์จาก ATC เข้าไปแล้วเข้าไปใส่ตัวนี้ครับโอ้ stack มาเดอะฮันเตอร์กำลังจะขึ้นตัวฟิกเกอร์ออกไปแล้วโฮลี่ไลท์ดากอนตรงนี้เหมือน KFC Talon จะเป็นคนเคลม
โอ้โหแต่เมื่อกี้นี่ยกได้สวยจริงๆครับออนพีเสียจังหวะไปครับแต่ฝั่งตรงข้ามก็เช่นกัน
โอ้ยังไม่รีบมังกรครับเอนซี่ โอ้โหเสียดายจริงๆด้านขวามาต่อยนี่สิมาปิดหลังช่วยคิมด้วยช่วยคิมด้วยโอ้โห skill ไปหนึ่งทีมาเทกเตอร์แล้วบูนพินก็ไปแล้วโอ้คิมเซไม่ปิด flicker แล้วครับผมหกพยายามจะช่วยทุกอย่างแล้วแต่ตอนนี้ต้องถอยอย่างเดียวแล้วมีด้านหลังมีด้านหลังมาเอามันพีเอามีรอจังหวะมีคนที่เผลอหรือเปล่าข้างหน้ายังไล่ไม่สุดยังถอยอยู่กับด้านหลังครับโอ้ยแล้วเช็คเจอ
เฮ้ย
เช็คเจออยู่เอเช็คเจอเวนแล้วครับตัวนี้บอกเลยว่าเวรกรรมนะครับเอามันพีโดนเช็คเจอสวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมโอ้โหคนชอบหมีนะครับโอใส่เข้าไปแล้วจะแลกแต่แลกไม่ได้ตอนนี้มาต่อยดิสิครับ
ฮัลโหล เฮ้ย
นะครับได้ไปแล้วเหมือนกันเอาหน้ามาต่อยเล่นบอกโดดเหยียบใส่หน้าครับโอ้โหบ้าไปแล้วเอเลน
โอ้ยโอ้ย โอ้
triple kill โดย Slimz ของเขา what a play
โอ้โหมาสวนจังหวะนี้ครับเรียกว่าคำการ์เด้นเลย
โอ้โหจังหวะอะไรฮะ
มาสวน เนี่ยต้องรีบเคลียร์แล้วก็รีบเดินครับ
รีบเคลียร์รีบไปอะ
เพื่อที่จะให้ใช้ skill กับคน
แล้วใส่เข้ามาจังหวะนี้คิมเบเกอร์เข้าไปครับโอ้แล้วเข้าไปหนักจัดครับเต่าเอ็กโดนเมนหนักมากมาร์กี้ยังออกไปได้แล้วฟิกออกไปฟิกตามมาไกลเป็นหวานที่ตายไปแทนแล้วครับ legendary ไปแล้วแต่ยก2มาสวนเหมือนกันครับคิมเซทำให้ต้องแลกชื่อกับ ATC ไปหมูพียังอยู่นะครับผมกลับไปเรื่อยกันก่อนโอ้โหจังหวะนี้เป็นไงครับเป็นซี่
เรียกว่าสวนกันไปสวนกันมาครับแล้วไปขึ้นบ้านเยอะเกินไปครับเคฟที่ทารอน
กอสเซียตัวนี้น่าจะส่งผลกับ Bacon Time เยอะไหมเป็นซี่
โอ้เยอะครับ
โอ้ยเอาตายนะเอาตายนะทันไม่ทันคลิปพอดีฮิตสุดท้ายเอาแล้ว
เอาแล้วครับ
แทนที่จะได้ขึ้นดีๆ
โอ้ damage 1ชุดมัน้แรงเกินที่จะต้านไหวครับและเป็น
โอ
God Slayer มาฟรีแล้วฮะแบบนี้
<laughs> เอาแล้วมีโอกาสซื้อเวลาแล้วครับ Bacon Time ครับ
ตอนนี้เคฟซีทารอนใช้แผนเหยื่อล่อไม่ได้นะ
เขารู้นะ
เห็นแล้วเหยื่อตายครับ
<laughs> เหยื่อตายจริง
ใช่ครับเหยื่อตายครับไม่เหมือนตอนแรกครับ
เอ้ยมีคนเห็นตัวก็ผมเจอมาร์กี้ครับด้านซ้ายกับมันเตอร์ใส่เข้าไปเสียร็อกชิลสแต็กใบขึ้นแล้วหายเลยครับ Slimz แรงมากเกินไปครับคิดแบบว่ามากลางวงก็กินเซเจ็บมากแล้วด้านหน้าเต่าเอ็กมาแล้วหมูพีจะเข้าไปช็อตแต่ต้องถอยก่อนครับระแวงตัวคาเฟนี่ครับไม่อยากให้ตัวเองตายครับ
โอ้หลุดตำแหน่งไม่ได้เลยสองทีมนี้นิดเดียวครับไม่สนใจ wave creep เอาคนก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลัง
แต่เสีย tower ครับตัวนี้ครับเป็นก็ทำก็ถือว่ายังดีที่ตายแค่คนเดียวนะครับ รอบนี้จะหาจังหวะเซอร์ไพรส์แต่ดิฟเซนก็เหลี่ยมเหมือนกันครับผมเหลี่ยมเข้ามามาเดเตอร์มาจังหวะนี้เข้ามาด้านในก็ตรงกลางเลือดเสียป้อมไปครึ่งหลอดครับผมเปิดบนฟอร์เข้าไปแต่ wave หมดแล้วเข้าไปช้อนเอามันพีเอาป่ามาชนกันหน่อยไหมน้องโอ้โหใส่เข้าไปแลกกันออกไปได้ครับยังกันไม่อยู่เลือดป้อมเหลือ146อะ
โอ้ยังถอยมาได้ทันครับแต่ว่ายังไม่มีเสียใครนะแต่ว่า wave โดนดันอยู่ครับ Bacon Time เปิดโหมด berserk ได้นะ
เปิดโหมดโหด
วิ่งใส่เลยเห็นตัวเลือดน้อย
ครับโอ้แล้วมีคนดักอยู่นะครับเป่าน้ำเดินก็ไปเช็คแล้วเจอดักก่อนครับเกมทารอนยิงใส่เต่าเอ็กก่อนครับแล้วสาชาร์จไปไม่โดนด้วยครับเต่าเอ็กท่านจะแยกกันต้อง flicker ออกไปด้านซ้ายมาร์กี้ก็ไปทำใส่ครับเจอเอเรสแต่ว่าเสียเกินไปแต่ตรงกลางครับแล้วด้านหน้าครับซูก้าใส่เข้าไปได้เก็บก่อเกิดบูพีไปครับแต่ว่ามาร์กี้โดนเก็บโดยดิฟเซนไปแล้วเรียบร้อยจากสแต็กเซียนครับผมสแต็กเซียนตามเข้ามาป่าใส่โอ้เอามันพีแล้วเกือบตายครับต้องรีบเสือกออกไปครับเกือบจะเสียก่อเกิด
อุ้ย โอ้โห คือเรียกว่าเจอคลื่นวิญญาณครับแล้วไปคุมก็อตสเลเยอร์ต่อครับ
ครับ ครับแต่ไฟนี้หมูพี่ตายนะครับทุกคน
หมูพีตายครับเนี่ยมาร์กี้ก็ตายครับแต่ว่าหมูพีครับตายแล้วมีผลมากกว่าเพราะจะไม่มีพาณิชย์ครับ
อะไรยังไงครับจะฝืนคงไม่ได้ครับผมเดี๋ยวนะจะ
นะครับตอนนี้ ยิงก่อนเลยครับ หมูหวาน
เอาไงอ่ะเอาไงเอาฝังเลยครับฝังเราเดี๋ยวเปอร์เซ็นต์ไปก่อนครับผมแล้วเสียไวเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เสียฟิลสเลตไปครับยัดใส่แต่โอ้โหโดนเอเลสยิงเข้าไปครับแรงจัดๆครับผมแล้วโดนซีซีเข้าไปต่อเป็นการเปิดตำแหน่งตัวเองไปเลยครับและนั่นคือ damage ของเอเลสที่อยู่ในซอยแคบครับ
แต่ป้อมกลางจ้า การฝืนที่จะไปกันก็อสเลเยอร์ตรงนี้แลกมากับป้อมกลางของเคฟซีทารอนแต่ว่าได้มา2ตัวนะ
ยังไงอ่ะ
และอยู่5คนเคฟซีทารอนโอกาสดีๆแบบนี้ต้องบุกฮะ
เอากลางเลยหรือเปล่าล่ะป้อมเลยป้อมเหลือแค่นั้นนะเอาไงอ่ะ30วิเพื่อนยืนขำหน้าไปก่อนครับถึงตัวหมูหวานครับเข้าไปแตะหนึ่งทีครับแต่ด้านขวาครับคลิปเข้ามาได้ป้อมแล้วคลิปเบเกอร์ไปกลางวงเหมือนจะเน้นป้อมอย่างเดียวหมูพีเป็นสไลด์ตีป้อมอย่างเดียวครับแต่ด้านหน้าครับซูก้าลงไปนอนแล้วครับแล้วยังไงต่อเน้นป้อมอย่างเดียวเข้ามาใส่ต่อหมูหวานต้องเก็บไปแล้วเน้นที่ป้อมครับตัวนี้ก็ไปครับเกมที่2ของ KFC Talon
โอ้